Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทย์ หาญอุตสาหะนะครับวันนี้เราจะมาชวนคุยถึงเรื่องของแรงกระตุ้นจากภายในอ่านะฮะที่เขาเรียกว่า intrinsic motivation นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่ากระตุ้นไฟจากภายในอะไรต่างๆนานาเนี่ยคำว่า intrinsic motivation เนี่ยผมว่ามี มีความหมายใกล้เคียงกับการสร้างไฟจากภายในมากที่สุดละนะฮะคือเวลาคนเราอ่ะเวลาอยากจะกระตุ้นทีมงานเนี่ยนะฮะเราจะนึกว่าเฮ้ยเพิ่มเงินไหมแบบนู่นนี่หรืออะไรเงี้ยบางทีมันไม่พอทีไม่พอนะฮะคือ เงินเยอะแค่ไหนถ้าคนหมดใจนะก็รั้งยากเพราะฉะนั้นการรั้งด้วยแรงกระตุ้นจากภายในอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ คำถามก็คือว่าถ้าคุณเป็นผู้นำทีมเนี่ยคุณมีวิธีการกระตุ้นลูกทีมยังไงนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยวิธีการที่องค์กรหรือว่าเจ้านายใช้กระตุ้นพนักงานนะฮะในการสร้างแรงจูงใจออกมาให้ดีนะครับและมีกำลังใจในการทำงานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะก็มีหลายอย่างนะฮะการชมนะครับการให้อิสรภาพในการทำงานการเพิ่มเงินเงินให้การให้รางวัลการขึ้นตำแหน่งการตืดๆๆอะไรต่างๆนานามากมายนะครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าแรงกระตุ้นจำพวกเงินหรือสวัสดิการเจ๋งๆเนี่ยนะฮะจะเป็นวิธีที่ได้ผลตลอดไปเพราะว่าบางทีมันก็ชินนะครับ แล้วมันเป็นแรงกระตุ้นที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะฮะ ไอการเพิ่มเงินเนี่ยมันช่วยพนักงานเราไม่เบิร์นเอาท์จริงหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยทำงานเพื่อหวังผลตอบแทนเนาะเราก็ เราก็ ทุกคนก็ทำทำงานเพื่อหวังผลตอบแทนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งทั้งนั้นแต่ว่าเรามักจะนึกถึงผลตอบแทนเป็นเงินไปซะทั้งหมดซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะฮะ คือผลตอบแทน ของคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เงินอาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่มีหลายอย่าง มันเป็นเซตละกันของผลตอบแทนผมว่าคำนี้นะครับ นอกเหนือจากเรื่องเงินแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความคาดหวังรูปแบบของผลตอบแทนที่แตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็อาจจะเป็นเวลานะครับก็คืออ่ะทำงานที่นี่ฉันสามารถจัดการเวลาของฉันได้อ่านะฮะเอาไปทำอย่างอื่นที่ฉันชอบได้นะครับเพื่อนผมบางคนเนี่ยเลือกที่จะลดเงินเดือนตัวเองเพื่อต้องการมีเวลามากขึ้นเพื่อที่จะไปออกกำลังกายนะฮะ แค่นั้นเลยนะคือ ลดเงินเดือนเยอะด้วยนะนะฮะ เอ่อบางคนต้องการความสามารถนะคือต้องการพัฒนาความสามารถไปเรื่อยองค์กรที่มีความท้าทายนะครับมีธุรกิจที่แบบโอ้โหกำลังโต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 เนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะชอบนะฮะเพราะว่า เงินอาจจะไม่เยอะแต่แบบโอ้โหโกรธมโหฬารธุรกิจยากธุรกิจแบบมีความซับซ้อนอ่ะท้าทายความสามารถไปความรู้นะฮะความรู้ก็จะเป็นองค์กรที่แบบว่าเออ เป็นองค์กรที่มีมีโจทย์ให้เปลี่ยนตลอดโจทย์เปลี่ยนเยอะๆนะฮะองค์กรที่ได้ความรู้เยอะเนี่ยนะฮะผมส่วนใหญ่สังเกตนะคือโจทย์มันจะเปลี่ยนตลอดเลยนะฮะคนที่ทำก็จะได้ความรู้เยอะนะครับประสบการณ์นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นนายเก่งเจ้านายเก่งเงี้ยนะฮะอะไรเงี้ยนะครับพื้นที่ในการแสดงออกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายและอีกต่างๆนานามากมายก่ายกองซึ่งไอ้พวกนี้ก็เป็นผลตอบแทนชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่งไม่ได้ลาในรูปแบบของเงินผลตอบแทนทั้งหมดที่เราเรียกว่าเซตของผลตอบแทนนี้เนี่ย หากได้รับการกระตุ้นที่ถูกจุดเนี่ยมันจะช่วยดึงศักยภาพของคนคนนั้นออกมาได้อย่างเต็มที่ เราเรียกแรงกระตุ้นพวกนี้ว่า intrinsic motivation หรือแปลเป็นไทยตรงตัวเลยว่าแรงกระตุ้นจากภายในนั่นเองนะครับ intrinsic motivation เนี่ยนะฮะ มองไม่เห็น คือคือออกสลิปไม่ได้นะฮะ ออกสลิปเป็น intrinsic motivation ไม่ได้ไม่เหมือนเงินเดือนนะมองไม่เห็นนะฮะแต่จับต้องได้นะครับจับต้องได้มันเป็นแรงขับเคลื่อนทางจิตใจที่คอยกระตุ้นให้เราเกิดพฤติกรรมต่างๆนะครับมันจะมาจากความคิดนะฮะความสนใจ คำพูดทัศนคติสิ่งแวดล้อมเออสำคัญมากสิ่งแวดล้อมความชอบหรือความเชื่อนะครับทั้งหมดนี้ผสมผสมกันออกมาเนี่ยออกมาเป็นการกระทำของเราโดย intrinsic motivation เนี่ยเป็นแรงจูงใจที่มีความยั่งยืนสูงมีความยั่งยืนสูงนี่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่หมดนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ได้นานนะฮะพอมันมีความยั่งยืนสูงมันอยู่ได้นานเนี่ยมันก็ส่งผลให้เราแสดงออกด้านพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานนั่นเองนะครับเช่นเดียวกับที่มนุษย์มีความต้องการทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหิวโหยความต้องการ พักผ่อนเมื่อเหนื่อยล้านะครับมนุษย์เองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะเติมเต็มทางจิตใจด้วยเช่นกันนะฮะมาสโลอ่ะมาสโลนั่นแหละนะครับเช่นความเป็นที่ต้องการนะฮะความได้รับรู้เรื่องของความสามารถของเราการได้รับรู้ถึงคุณค่าในจิตใจการได้ทำงานทำงานสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นยกตัวอย่างเช่นบางคนเล่นกีฬาเก่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งมีคุณค่าอย่างเงี้ยนะฮะบางคนไปทำจิตอาสาแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นเติมเต็มจิตใจอิ่มเอมจิตใจรู้สึกว่างานของเราเนี่ยเออมันไปช่วยเหลือคนอื่นให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะครับบางคนทำงานเพราะรู้สึกว่าตัวเองทำแล้วเป็นคนสำคัญมีประโยชน์ต่อสังคมอ่าอะไรแบบนี้ก็ทำให้มีความสุขต่างๆนะครับงานพวกนี้เนี่ยที่มันมี intrinsic motivation เยอะๆเนี่ย เราจะทำมันได้นานหรือบางคนบอกว่าทำเพจเขียนหนังสือทำช่อง YouTube แล้วมีคนมาเขียนข้างล่างบอกเยอะแยะมากขอบคุณมากเลยครับที่ทำช่องนี้ขึ้นมาช่วยเปลี่ยนชีวิตผมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยก็เป็น intrinsic motivation คือมันเป็นของที่ทำให้คนทำเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ยอยากทำต่อไปเรื่อยๆเพราะมันมีประโยชน์ intrinsic motivation ในการทำงานก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราควรจะเข้าใจด้วยจิมบาร์เน็ตเนี่ย ซี อี โอ ของ Glance นะฮะแพลตฟอร์มสำหรับการพัฒนาอาชีพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาเขียนบทความลงใน Forbes นะฮะบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยองค์กรต่างๆมักพยายามหาแรงจูงใจหรือว่าแรงกระตุ้นพนักงานจากปัจจัยภายนอกที่เรียกว่า extrinsic motivation นะฮะ extrinsic motivation คือโบนัสเงินเดือนตำแหน่งนะฮะทริป outing ต่างประเทศออฟฟิศสวยๆอ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเขาบอกว่าวิธีพวกนี้เป็นวิธีการแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งอาจจะได้ผลดีในระยะสั้นนะครับแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันไม่ค่อยมันมันจะได้ผลน้อยลงไปเรื่อยๆและถึงแม้ว่าองค์กรต่างๆจะพยายามเอ่อมากแค่ไหนเนี่ยสุดท้ายตัวพนักงานเองเนี่ยถ้าเขารู้สึกเขาถูกควบคุมมากเกินไปแม้ว่าเขาจะมี extrinsic motivation มโหฬารเลยเนี่ยผ่านเงินผ่านอะไรต่างๆเนี่ยถ้ารู้สึกถูกควบคุมมากเกินไปไอ้เป้าหมายที่ตั้งไว้เนี่ยแทนที่จะรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยนะฮะ รู้สึกท้าทายเนี่ยกลับมองว่ามันแบบ มันเป็นแบบถูกผูกมัดพอถูกผูกมัดรู้สึกว่าตั้งเป้าหมายสูงๆถูกผูกมัดใช่ไหมการทำงานมันแทนที่จะมีไฟมันก็กลายเป็นถูกเหมือนกัดกินไอ้ฟืนเชื้อเพลิงนะอย่างเงินโบนัสอะไรพวกนี้นะฮะใส่เข้าไปมันก็ทำให้ไฟลุกขึ้นมานิดนึงแป๊บนึงแต่มันก็จะมอดหายไปและในที่สุดเนี่ย โบนัสอะไรพวกนี้เนี่ยมันช่วยการ burnout ไม่ได้ที่บอกในทางกลับกันถ้าถ้าหากว่าองค์กรเนี่ยสามารถหา intrinsic motivation ของพนักงานได้เช่นโอกาสในการเติบโตจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนซึ่งเป็นแรงผลักดันภายในตัวของพนักงานเองเนี่ยมันจะกลายเป็นแรงกระตุ้นจากภายในที่คอยเติมเชื้อไฟให้กับพวกเขาเองโดยที่บริษัท หรือผู้บริหารผู้นำทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหา extrinsic motivation อะไรเยอะแยะมากมาย ในบทวิเคราะห์ meta analysis ที่ตีพิมพ์ลงใน Psychological Bulletin ในปี สองพันสิบสี่เนี่ยพบว่าสำหรับพนักงานที่มีความซับซ้อนและอาศัยความครีเอทีฟในการทำงาน มีข้อพิสูจน์แล้วว่าการใช้ intrinsic motivation ในการกระตุ้นพนักงานเนี่ยทำให้พนักงานสามารถทำผลตอบแทนออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้ extrinsic motivation ถึง หก เท่าด้วยกัน นอกจากนี้มีบทวิจัยจาก Annual Review of Organizational Psychology and Organizational Behavior ที่ค้นพบว่า intrinsic motivation รูปแบบต่างๆ ที่ได้รับการศึกษาแล้วว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้พนักงานมีความสุขกับตัวเองเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างด้วยกัน หนึ่ง ความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อหัวหน้าทีมงาน แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมการพูดคุยถกเถียงกันอย่างเปิดเผยนะครับสองมีความเป็นอิสระสูง และได้รับความไว้วางใจในการทำงาน สามนะฮะได้รับการจัดสรรตำแหน่งและความรับผิดชอบที่ชัดเจน โดยอิงกับจุดแข็งและความชอบของพวกเขานะครับ สาม ซี วิธีการค้นหาแรงกระตุ้นภายในสำหรับผู้นำนะฮะแน่นอนว่าต่างคนต่างวาระทุกคนก็มีแรงจูงใจและการกระตุ้นที่แตกต่างกันไป บางที่พนักงานหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า intrinsic motivation ของตัวเองคืออะไรกันแน่ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้นำเช่น ซี อี โอ หรือว่าทีมลีดต่างๆเนี่ยนะครับที่ควรค้นหาและตอบสนองความต้องการเหล่านั้นให้ถูกต้องกับลูกทีมของตัวเอง โดยสามารถทำได้ สาม อย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง conversation หรือว่าการพูดคุยนะฮะ สำหรับผู้นำแล้วเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับการพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นบทสนทนาแบบจริงจังหรือแค่พูดคุยหยอกล้อเล่นกัน ก็สามารถทำให้ผู้นำรับรู้ได้ว่าลูกทีมเราเป็นคนยังไง ต้องการอะไรในชีวิต และต้องการประสบความสำเร็จอย่างไรในหน้าที่การงาน สอง คือ choice นะฮะ อิสระในทางเลือก ผู้นำควรมอบอิสระและทางเลือกให้กับพนักงานมากขึ้น ช่วยพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าของงานที่ทำ sense of ownership ของงานที่ทำนะฮะ ให้อิสระในการทำงานรวมถึงให้พวกเขาตัดสินใจเองว่าจะประสบความสำเร็จในรูปแบบใด สาม คือ coaching นะฮะ coaching นี่สำคัญมากเลยนะฮะ coaching ไม่ได้เป็นแค่การแนะนำอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการนำพนักงานไปสู่ความสำเร็จและค้นหาคำตอบที่พวกเขามีอยู่แล้วปล่อยออกมาให้เจอ ช่วยพวกเขาเกิดความหลงใหลในหน้าที่ของตัวเอง รวมถึงทำให้พวกเขาพร้อมที่จะรับคำแนะนำและส่งต่อคำแนะนำให้คนอื่นอยู่เสมอนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าค่าตอบแทนอย่างอื่นเช่นโบนัสค่าเงินเดือนต่างๆ หรือไม่สำคัญนะสำคัญนะฮะเพียงแต่ว่าผู้นำที่ ดีเนี่ยจะสามารถทำให้เราลูกทีมเนี่ยเติบโตไปได้ในขณะที่ เขาเองมีทั้ง extrinsic motivation แล้วก็มีทั้ง intrinsic motivation สามารถทำให้ความรู้สึกจำเจกลายเป็นความภูมิใจได้ และสามารถเห็นคุณค่าใหม่ๆ ของชีวิตที่อาจจะคิดไม่เคยถึงมาก่อนเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.